เมนูที่พลอยจะทำวันนี้เชื่อว่าทุกคนทำได้และอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Sino Cooking Club อีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยก็รับหน้าที่มานำเสนอเมนูน่ารักน่ารัก เชื่อเลยว่าเด็กๆต้องชอบ และสายถ่ายรูปก็ต้องชอบด้วยเช่นกันค่ะ เมนูที่พลอยจะทำวันนี้เชื่อว่าทุกคนทำได้และอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้พลอยเน้นที่ความน่ารักด้วย นี่เลย แอคเนซีอินซาลาตอนเด้นะคะ เส้น 4 แบบใหม่ล่าสุดจาก agnesi ค่ะ ที่บอกเส้นทั้ง 4 แบบนะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือแบบแรก ต่อมาแบบที่ 2 นี่เลย เป็นหอย แบบที่ 3 นะคะ เป็นแบบเกลียวค่ะ แบบที่ 4 ค่ะ ชื่อนี้นะคะมาจากภาษาอิตาลีนะคะคำว่าอินซาลาตาค่ะ ที่แปลว่าสลัดค่ะ เนื่องจากเส้นนี้นะคะที่นั่นนิยมนำมาทำเป็นสลัดนะคะ เพราะว่าความน่ารักทั้ง 4 แบบของเส้นนะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้ทานสลัดกันบ่อยๆนะคะพลอยก็เลยเลือกนำมาทำเป็นเมนูที่ทานกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่าส่วนผสมหลักก็เหมือนพาสต้าแบบอื่นๆของแอคเนซี่นะคะ ก็คือข้าวสาลีดูรัม 100% ค่ะ แต่รุ่นนี้เนี่ยพิเศษกว่านะคะ เพราะว่าใช้ข้าวสาลีดูรัมคุณภาพเยี่ยม เฉพาะที่ปลูกในอิตาลีเท่านั้นเลยค่ะ เพราะคุณภาพจะดีกว่า ความเหนียวหนึบจะมีมากกว่านะคะ ถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยเขาใช้แม่พิมพ์บรอนซ์นะคะ ผิวเส้นจึงจะไม่เรียบนะคะ จะเป็นตัวจับซอสได้ดียิ่งขึ้นด้วย และอีกอย่างนะคะ ความไม่เรียบนี่แหละ ที่จะทำให้เราสัมผัสความเป็นอัลเดนเต้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะอินซาลาตอนเด้นะคะ เป็นหนึ่งในรุ่นบรอนโซนะคะ ซึ่งเขายังคงคอนเซปต์คุณภาพเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือความน่ารักน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีถึง 4 รูปแบบนะคะ แต่เวลาในการต้มเนี่ยเท่ากันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเปิดเตานะคะพลอยจะเทน้ำซุป อันนี้พลอยเลือกเป็นสต๊อกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ พอทุกอย่างพร้อมนะคะ เราก็จะใส่เส้นค่ะ เราก็ต้มไว้ประมาณ 9 นาทีค่ะ พอครบ 9 นาทีก็คือทานได้เลยค่ะ พอเส้นของเรานะคะ เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันที่ผสมน้ำลงไปนะคะ เพื่อทำให้ตัวซุปของเราเนี่ยข้นขึ้น ระหว่างเทเนี่ยต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ พอแป้งสุกนะคะ เราก็จะตอกไข่แล้วก็ตีนะคะ พอซุปเดือดนะคะ เราก็จะใส่ไข่ที่เราตีไว้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเส้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลย ตกแต่งนะคะด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าต้มมาตั้งนานเนี่ย เส้นยังคงรูปทรงสวยไม่เละนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตัวน้ำซุปนะคะ ก็เคลือบเส้นได้ดีเลยนะคะ เนื่องจากรูปทรงของเส้นเราเนี่ยค่ะ อย่างนั้นพลอยขอชิมก่อนนะคะ ตัวเส้นนะคะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็หนึบนะคะ มีความเป็น al dente ที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวซอสเนี่ยหรือน้ำซุปเนี่ยก็เข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ กับตัวเส้นค่ะ อร่อยทำง่ายแถมมีกิมมิคแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องลองทำให้ลูกๆทานแล้วล่ะค่ะ ถ้าสมมติว่าเด็กทานนะคะ เราอาจจะไม่ใส่พริกไทย หรือว่าไม่ใส่ตัวต้นหอมก็ได้ค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ Sino Cooking Club ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนค่ะ